รู้จักไฮโซบอส ผมบอกตรงๆเลยนะ ผมชอบกินเผือก แล้วก็รู้ว่าคุณก็ชอบเหมือนกัน แฮ่แฮ่แฮ่ บอส อัสมกร ไฮโซนักธุรกิจจากย่านเยาวราช ก่อตั้งบริษัทแลนด์มาร์คเดเวล็อปเมนต์ทำอสังหา ซื้อขายลงทุนเต็มตัว ยังเคยเปิดโฮมออฟฟิศทำสปานวดตัว มีรูฟท็อปบาร์อีกด้วย ในแวดวงสังคม เขาขับรถหรู เป็นสมาชิกคลับซุปเปอร์คาร์ ชีวิตส่วนตัวก็ไม่ธรรมดา เคยแต่งงานกับเชอรีน น้องสาวนิชคุณ และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน แต่ล่าสุดเขาเป็นที่สนใจเพราะว่าออกมาป้องสาวคนสนิทปัจจุบัน ถึงขั้นยอมมีเรื่องกับคุณตำรวจ จนปรากฏคลิปเป็นกระแส อย่างมารี สู่ดราม่ารักซับซ้อน ที่ทำให้คนในโซเชียลถึงกับต้องอุทานว่า โอ้โห